เราเรียนวันวันศุกร์เสร็จเราก็นั่งนั่งรถไฟตู้นอนค่ะจากลำปางมาที่กรุงเทพพอเย็นวันอาทิตย์เราก็ต้องนั่งรถไฟกลับเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ
Sport Inspire วันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเส้นทางสู่การเป็นตำนานลูกเด้ง ที่อยู่คู่กับวงการเทเบิลเทนนิสไทย มายาวนานกว่า สามสิบ ปี กับการเป็นแชมป์ประเทศไทย สิบสอง สมัย พร้อมเข้าแข่งขันซีเกม สิบสาม ครั้ง เอเชียนเกม หก ครั้ง และโอลิมปิก ห้า ครั้ง นันทนา คำวงศ์
กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านอุปสรรคอะไรเยอะเพราะว่าถ้าตัวแป๋วเองเลยอ่ะเป็นเด็กจังหวัดลำปางอ่ะตอนนั้นเราอายุประมาณสิบสี่ย่างสิบห้ามีโอกาสก็คือทางสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยอยากให้เรามาฝึกซ้อม เป็นนักกีฬา ที่มาอยู่กรุงเทพอะค่ะตอนนี้แหละเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเรียนหนังสือเราเรียนวันศุกร์เสร็จเราก็นั่งนั่งรถไฟตู้นอนค่ะจากลำปางมาที่กรุงเทพพอเย็นวันอาทิตย์เราก็ต้องนั่งรถไฟกลับเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือต่อค่ะสำหรับเรามันก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลยเราไม่ได้เหมือนเป็นเด็กเหมือนคนอื่นที่ว่าเสาร์อาทิตย์เราจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนซึ่งมันต่างกันมากซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราเป็นทีมชาติแล้วเราต้องรับใช้ประเทศชาติค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีผลงานได้ประสบความสำเร็จได้เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวินัยในสิ่งที่เราทำเราจะถือสุภาษิตว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นต้องอดทนจริงๆใจต้องแกร่งจริงๆค่ะ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย